สวัสดีครับในสงครามยูเครนรัสเซียนี่มุ่งมั่นที่จะบุกยูเครนส่วนหนึ่งก็ต้องการแสดงแสนยานุภาพทางการทหารต่อชาวโลกสงครามใหญ่ครั้งสุดท้ายของรัสเซียคือสงครามอัฟกานิสถานนะครับซึ่งก็อยู่ในยุคของโซเวียตซึ่งโซเวียตต้องถอนทัพในคราวนั้นก็เหมือนกับครั้งนี้โซเวียตโดยรัสเซียนี้ไปบุกเขาอัฟกานิสถานได้รับการช่วยเหลือจากสหรัฐอเมริกาและก็อังกฤษสามารถสู้กับโซเวียตได้จนโซเวียตต้องถอนกำลังในที่สุดในคราวนั้นโซเวียตก็มีการขู่ด้วยนิวเคลียร์นี่อยู่แล้วมันคล้ายๆกับสงครามยูเครนในครั้งนี้ตอนนั้นสหรัฐอเมริกานี่ตัดสินใจขาย f-16 ให้กับปากีก็เพื่อต้านโซเวียตเนี่ยแหละครับเรียกว่าปากีถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่จริงๆโอกาสปากีกับ f-16 นี่มันยากอยู่แล้วแต่ว่ามันจำเป็นนะครับสหรัฐอเมริกาต้องใช้ปากีในการต้านโซเวียตทำให้อินเดียนี่ไม่พอใจเพราะว่า f-16 ในตอนนั้นมันเหนือกว่าเครื่องบินของอินเดียมากอินเดียนี่คุ้มคลั่งมาตั้งแต่ตอนนั้นอินเดียหันหานิวเคลียร์ก็เพื่อมาคานอำนาจกับ f-16 ของปากีสองประเทศไม่ถูกกันอยู่แล้วนะครับปากีก็หันหานิวเคลียร์บ้างก็ไม่รู้ไปเอามาจากไหนสหรัฐอเมริกาเลยตัดความช่วยเหลือปากีไป f-16 ของปากีสหรัฐอเมริกาไม่ขายอะไรไม่ขายอาวุธให้แต่ว่าปากีก็รักษา f-16 ไว้จนถึงปัจจุบันนะครับโดยการปลดระวาง f-16 บางลำก็เพื่อเอาไว้เป็นอะไรแล้วก็ไปซื้อ f-16 มือสองจากจอร์แดนซึ่งสหรัฐอเมริกานี่โกรธมากแต่ว่าทำอะไรจอร์แดนนี่ไม่ได้จึงทำให้สหรัฐอเมริกาเนี่ยเข้มงวดกับอาวุธนี้มากขึ้นมีการควบคุมอาวุธจะซื้อขายต้องได้รับอนุญาตจากสหรัฐอเมริกานั่นคือเรื่องราวที่มันต่อเนื่องกันนะครับ ส่วนโซเวียตหลังจากถอนทหารออกจากอัฟกานิสถานแล้วโซเวียตก็ล่มลงไปนะครับทำให้รัสเซียนี่เจ็บปวดมากหลังจากนั้นกองทัพรัสเซียก็เละเทะเอาอาวุธมาขายในตลาดมืดได้มากมายจนมาถึงยุคของปูตินนี่แหละครับกองทัพรัสเซียเริ่มเสียงดังขึ้นมานี่อีกครั้งรับงานเล็กๆน้อยๆไปจนมาถึงสงครามซีเรียรัสเซียออกหน้ามาช่วยซีเรียแลกกับการตั้งฐานทัพนะครับสงครามซีเรียเป็นสงครามใหญ่สุดของรัสเซียแล้วหลังจากที่โซเวียตนี้ล่มลงไปแต่ว่ามันไม่ใหญ่พอที่จะแสดงแสนยานุภาพได้นะครับ ดังนั้นความหวังที่จะโชว์ชาวโลกของรัสเซียคือการจัดการกับยูเครนลูกไก่ในกำมือชนะแบบเห็นเห็นนะครับแน่นอนว่ารัสเซียใช้ยุทธวิธีการรบสมัยใหม่ผสมกับอาวุธเก่าของโซเวียตโดยถอดตำรามาจากสหรัฐอเมริกาในการบุกอิรักมีการใช้ขีปนาวุธ surprise attack โจมตีสถานีเรดาร์ก่อนส่งเครื่องบินเข้าโจมตีนะครับแล้วก็ส่งทหารราบเข้ายึดพื้นที่อันนี้ก็ทำตามตำรานี่เป๊ะๆแต่ว่ารัสเซียอ่านตำราไม่ครบเร่งรีบเกินไปสิ่งที่รัสเซียพลาดคือรัสเซียทำลายระบบป้องกันไม่หมด แต่รัสเซียรีบส่งขบวนรถแห่ยึดกรุงเคียฟไปพร้อมกับการใช้เครื่องบินโจมตีทางอากาศปรากฏว่าเครื่องบินรัสเซียเนี่ยโดนสอยร่วงแบบกระจุยกระจายไม่บรรลุเป้าหมายล้มเหลวในการทำลายกำลังของยูเครนแต่กำลังภาคพื้นของรัสเซียนี่แห่กันเข้ามาแล้วเรียกว่าผิดคิวก็ว่าได้แก้ไม่ทันแล้วละครับรัสเซียก็โดนทุบและเนรนาดจากกรุงเคียฟสเปซนาสพลร่มหน่วยรบชั้นยอดกำลังชั้นเยี่ยมนี้ราบคาบ ถามว่าสหรัฐอเมริกาตอนบุกอิรักเจอปัญหาไหมตอบว่าเจอนะครับก็คือขีปนาวุธโทมาฮอคทำลายเรดาร์ที่ไม่หมดทำให้อิรักใช้ขีปนาวุธต่อต้านเครื่องบินได้แต่ว่าสหรัฐอเมริกาแก้เกมนะครับโดยการส่งเฮลิคอปเตอร์โจมตีอย่างอาพาชีลอบเข้าไปทำลายเรดาร์ที่เหลือของอิรักและก็ทำสำเร็จทำไมต้องใช้เฮลิคอปเตอร์เพราะว่าต้องบินต่ำหลบเรดาร์ใช้เครื่องบินนี่ไม่เหมาะนะครับเมื่อสหรัฐอเมริกาทำลายเรดาร์ที่เหลือของอิรักได้ทุกอย่างมันก็จบเครื่องบินของสหรัฐอเมริกาเลือกเป้าได้เลยนะครับไม่ต้องกลัวระบบป้องกันแล้วนั่นคือการครองน่านฟ้าได้มันเป็นยุทธวิธีในฝันนะครับ ส่วนรัสเซียก็พยายามนะครับส่งเฮลิคอปเตอร์โจมตีเข้าไปกรุงเคียฟเหมือนกับอาพาชีเคยทำแต่ว่ายูเครนมีขีปนาวุธประทับบ่าเราจึงเห็นเฮลิคอปเตอร์ของรัสเซียที่ปลิวว่อนในยูเครนความหวังของรัสเซียคือ Ka-52 Alligator ซึ่งก็เป็นเฮลิคอปเตอร์ที่เก่งที่สุดของรัสเซียเป็นคู่แข่งกับอาพาชีนะครับ จากข้อมูลของยูเครนรัสเซียได้เสียเฮลิคอปเตอร์ไปแล้วสามร้อยสี่ลำอันนี้นับถึงวันที่สิบแปดมิถุนายนนะครับส่วนทางสื่อของรัสเซียนี่บอกว่ารัสเซียเสียเฮลิคอปเตอร์โจมตีไปอย่างน้อยนี่หกสิบสองลำประกอบไปด้วยคามอฟ Ka-52 Alligator สามสิบห้าลำ เอ็ม ไอ ยี่สิบแปด สิบสองลำ เอ็ม ไอ สามสิบห้า เก้าลำ เอ็ม ไอ ยี่สิบสี่ หกลำพระเอกอย่าง Ka-52 นี่เสียไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของที่รัสเซียมีทั้งหมดนะครับซึ่งมันก็เยอะมากหลายฝ่ายในรัสเซียก็เป็นกังวล แต่เมื่อหลายวันก่อนมีข่าว Ka-52 Alligator ของรัสเซียโดนขีปนาวุธประทับป่าไม่ระบุชนิดสิบแปดลูกปรากฏว่า Ka-52 นี่ไม่เป็นไรเลยนะครับสร้างความฮือฮาแล้วก็เกลียวกราวและสิ่งที่ช่วย Ka-52 ให้รอดเป็นซุปเปอร์ปาฏิหาริย์คือระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์วิปเทปยี่สิบห้าทำให้ Ka-52 ถูกยกเป็นมหาเทพอีกลำของรัสเซียข่าวนี้มาจากรัสเซียนะครับไม่มีใครสามารถตรวจสอบได้เหมือนกับจินซีฮ่องเต้นั่นแหละครับที่ว่ากันว่าขี่มังกรลงมาจากสวรรค์อันนั้นก็ตรวจสอบไม่ได้นี่เช่นกันแต่ว่ามีผู้เชี่ยวชาญออกมาแย้งหรือว่าตั้งข้อสงสัยว่า Ka-52 โดนแมนแพดสิบแปดลูกไม่เป็นไรเลยมันจริงหรือไม่ทำได้อย่างไรนะครับ แม้ที่ผ่านมารัสเซียเสียเฮลิคอปเตอร์นี้ไปเยอะแต่ว่ารัสเซียจำเป็นต้องใช้เฮลิคอปเตอร์เพราะว่าเครื่องบินนี้ใช้งานไม่ได้เลยนะครับรัสเซียบอกว่า Ka-52 รอดจากขีปนาวุธสิบแปดลูกมาได้เพราะว่าการรบกวนคลื่นความถี่ของขีปนาวุธแบบประทับบ่าความลับคือวิทเทปยี่สิบห้าซึ่งก็เป็นอุปกรณ์ electronic warfare แต่ว่าจากข้อมูลนะครับเฮลิคอปเตอร์ของรัสเซียที่ติดตั้งวิทเทปยี่สิบห้าโดนจัดการมาแล้วในซีเรียนะครับแต่ก็มีข้อมูลว่ากองทัพอียิปต์เอาไปทดลองใช้โดยใช้อีกล้ายี่สิบสี่ลูกยิงปรากฏว่าไม่โดนเลยนะครับน่าอัศจรรย์ใจนี่ยิ่งนัก การทำงานของวิทเชฟ ยี่สิบห้า จะยิงเลเซอร์มารบกวนขีปนาวุธแสวงความร้อนทำให้หักเหทิศทางของขีปนาวุธได้และต้องใช้พลุแฟร์ล่อขีปนาวุธนี้ไปด้วยนะครับข้อจำกัดคือป้องกันแนวราบได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา มุมเงยได้ หกสิบ องศา นอกจากวิทเชฟ ยี่สิบห้า ป้องกันขีปนาวุธแสวงความร้อนได้แล้วก็ยังป้องกันขีปนาวุธนำวิถีด้วยเรดาร์นี้ได้ด้วยส่วนยูเครนมี MANPAD หลายยี่ห้อนะครับ Stinger อย่างน้อย สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ลูก พี วัน ซังเกอร์ สเตล่า ทู อีกล่า แล้วก็ อาร์ พี เอส เจ็ดสิบ ไม่รู้ใช้ตัวไหนยิง สิบแปด ลูกเอาไม่ลงนะครับ มันก็ไม่มีหลักฐานอะไร แต่รัสเซียดูเหมือนจะมีวิธีแก้ปัญหาที่ดีแล้ว เป็นความหวังของรัสเซียนะครับ แต่ล่าสุด Ka-52 Alligator มหาเทพที่เพิ่งได้รับการอวยยศไม่รอดถูกยูเครนนี่สอยร่วงไปเมื่อตอนบ่ายวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดนไปหนึ่งลำนะครับ ซึ่งก็ไม่มีรายละเอียดนี้มากนัก แต่ว่ากลาโหมของยูเครนนี่ยืนยัน ก็ไม่รู้ว่า Ka-52 Alligator ลำนี้ไม่ได้ติดตั้งอุปกรณ์เทพหรืออย่างไร อันนี้ไม่ทราบ จึงพลาดท่าให้กับยูเครนได้ ถ้าอุปกรณ์ electronic warfare ของรัสเซียดีจริง รัสเซียควรเอาไปติดตั้งให้กับเครื่องบินทุกลำของรัสเซีย รัสเซียถึงจะประสบความสำเร็จในการครองน่านฟ้าของยูเครนนะครับ และก็เป็นการรบยุทธวิธีการรบสมัยใหม่ ที่สหรัฐอเมริกาทำไว้เป็นตัวอย่างในอิรัก แต่ถ้าอุปกรณ์ไม่เทพมีแต่ข่าวลือ รัสเซียต้องมาขุดหลุมเพาะตามยุทธวิธีการรบแบบโบราณนี่เหมือนเดิม โอกาสแสดงแสนยานุภาพของรัสเซียก็ไม่มี เพราะว่าการรบของรัสเซียไม่ต่างจากโซเวียตบุกอัฟกานิสถานนะครับ ส่วนจะจบแบบเดียวกันหรือไม่ อันนี้ต้องรอดูต่อไป ส่วน Ka-52 Alligator ยืนยันว่าไม่รอด โดนไปล่าสุดเมื่อวานนะครับ คงใช้แมนแพดไม่ถึง สิบแปด ลูกแน่ๆ